สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาสาธิตการแกะกรองแอร์รถยนต์ Isuzu D-Max กันนะครับ ขั้นตอนแรกให้เราถอดเก๊ะเก็บของออกมาก่อนนะครับ จากนั้นให้เพื่อนๆไขน็อตทั้ง 4 ตัวออกมานะครับ ขั้นตอนต่อมาให้แกะฝาครอบกรองแอร์ออก จากนั้นก็ดึงไส้กรองแอร์ เสียบกรองแอร์ใหม่เข้าไป ปิดฝากรองแอร์ ขั้นตอนสุดท้ายให้เพื่อนๆใส่เก๊ะเก็บของเป็นอันเสร็จเรียบร้อย